โครงการลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สำหรับโรงเรียนหน่วยลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนขอนแก่นวิทยาลัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น โรงเรียนขอนแก่นวิทยาลัยได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบ ร่วมเป็นเครือข่ายกับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และสำนักงานลูกเสือแห่งชาติกระทรวงศึกษาธิการ โดยได้รับความร่วมมือและพัฒนางานด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้วยพลังเยาวชน เพื่อพัฒนาลูกเสือเนตรนารีให้มีความรู้ ความเข้าใจ มีทักษะในการจัดกิจกรรมเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมถึงเป็นสมาชิกและแกนนำของหน่วยลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา สามารถขับเคลื่อนการพัฒนาสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ การดำเนินกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมสำหรับโรงเรียนหน่วยลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ของโรงเรียนขอนแก่นวิทยาลัยมีดังนี้ มีการใช้คู่มือบูรณาการสิ่งแวดล้อมเข้ากับหลักสูตร ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ สู่การจัดโรงเรียนหน่วยลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ในคู่มือบูรณาการ เช่น ความเข้าใจในเรื่องกิจการของลูกเสือ วิถีไทยและภูมิปัญญาท้องถิ่น การปฏิบัติตามคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือ ฐานการเรียนรู้เงื่อนเชือกลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ การปฐมพยาบาล เป็นต้น มีการจัดค่ายลูกเสือที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กิจกรรมที่ดำเนินการได้แก่ พิธีถวายราชสดุดี กิจกรรมการเดินทางไกลและผจญภัยตามฐานต่างๆ การปลูกต้นไม้เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภายในบริเวณโรงเรียน มีการจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมรณรงค์ปลูกต้นไม้ภายในโรงเรียน มีการดำเนินโครงการด้านสิ่งแวดล้อมจากการใช้คู่มือบูรณาการ และการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น โครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School โดยบูรณาการผ่านฐานการเรียนรู้ภายในโรงเรียน เช่น ฐานปุ๋ยหมักรักโลก ฐานบ่อเกลือ ฐาน Zero Waste School ฐานเกษตรผสมผสาน ฐานสหกรณ์ เป็นต้น มีการใช้สื่อเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียน หน่วยลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น คู่มือบูรณาการสิ่งแวดล้อมเข้ากับหลักสูตรลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ สมุดบันทึกกิจกรรม ลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สื่องานนิทรรศการ แนวทางการเป็นโรงเรียนหน่วยลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สื่อแนวทางการดำเนินงานลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สื่อแนวทางการจัดค่ายลูกเสือที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผลงานของสถานศึกษาที่เกิดจากการใช้คู่มือบูรณาการจัดการเรียนการสอนมีดังนี้ เป็นโรงเรียนต้นแบบลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประจำปี 2559 จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผลการคัดสรรรางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2564 เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ระดับภูมิภาคจากกระทรวงศึกษาธิการ ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปี 2564 ผ่านเกณฑ์ในระดับดีมาก เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 ระดับภูมิภาคจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รางวัลชนะเลิศการประกวดนวัตกรรมและสื่อสร้างสรรค์การเสริมสร้างความเข้มแข็งในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2564 ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น รางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดนวัตกรรมสิ่งแวดล้อม โครงการโรงเรียนคุณธรรมประจำตำบล เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2563 ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น รางวัลชนะเลิศ โรงเรียนต้นแบบการจัดกิจกรรม ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ Active Learning ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก ประจำปีพุทธศักราช 2562 โรงเรียนขอนแก่นวิทยาลัย ได้ดำเนินโครงการลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สำหรับโรงเรียนหน่วยลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การจัดการสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้วยการน้อมนำแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 มาเป็นกรอบการดำเนินงานการส่งเสริมและสนับสนุน กระบวนการเรียนการสอน สิ่งแวดล้อมศึกษาของสถานศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษาเป็นโรงเรียนต้นแบบลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณคณะผู้ประเมินโครงการลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สำหรับโรงเรียนหน่วยลูกเสืออนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ทางโรงเรียนขอน้อมรับทุกข้อคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบคุณค่ะ